เคยสงสัยกันไหมครับว่าอะไรทำให้นักลงทุนระดับตำนานอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังความสำเร็จของเขากัน กับแนวคิดง่ายๆ แต่ทรงพลังแบบสุดๆ ที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล มีคำพูดหนึ่งของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ที่บอกว่า สิ่งมหัศจรรย์อันดับ แปด ของโลกก็คือ ดอกเบี้ยทบต้น เขาบอกว่าคนที่เข้าใจมันจะหาเงินจากมันได้ ส่วนคนที่ไม่เข้าใจก็จะต้องจ่ายให้กับมัน ซึ่งแนวคิดที่ทรงพลังมากๆนี้แหละครับ ที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ และชายคนที่เรากำลังจะพูดถึงนี่แหละครับ คือคนที่เข้าใจเรื่องนี้ได้ลึกซึ้งกว่าใครทั้งหมด เตรียมตัวให้พร้อมเลยครับ เพราะเรากำลังจะไปทำความรู้จักกับแนวคิดที่ดูเหมือนจะเรียบง่าย แต่กลับทรงพลังมหาศาลจนสามารถหล่อหลอมทั้งชีวิตและทรัพย์สินของเขาได้ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า หัวใจของเรื่องนี้ถูกเรียกว่าปรากฏการณ์ลูกบอลหิมะหรือ the snowball effect ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามันไม่ใช่แค่กลยุทธ์การลงทุนธรรมดาธรรมดา แต่มันคือปรัชญาในการใช้ชีวิตเลยก็ว่าได้ คำว่าลูกบอลหิมะนี่มันคืออะไรกันแน่ อ่า ลองนึกภาพตามนะครับ ชีวิตเรา ความรู้ที่เรามี หรือแม้แต่ความมั่งคั่งเนี่ย มันก็เหมือนลูกบอลหิมะก้อนจิ๋วๆ ตอนเริ่มต้นนะครับ แล้วถ้าเราอยากจะปั้นให้มันใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเกินมหึมาละ เราต้องการของแค่ สอง อย่างเองครับ อย่างแรกเลยคือ หิมะที่เปียกๆ หรือก็คือหลักการที่ถูกต้องนั่นแหละ และอย่างที่สองที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เนินเขาที่ยาวมากๆ ซึ่งก็คือเวลานั่นเองครับ งั้นเรามาเริ่มจากส่วนประกอบแรกที่สำคัญที่สุดกันก่อนเลย นั่นก็คือการสร้างแกนกลางหรือหิมะเปียกของเรา เราจะย้อนกลับไปดูกันครับว่าหลักการพื้นฐานที่บัฟเฟตต์ใช้สร้างแกนกลางของเขาตั้งแต่เด็กๆ เนี่ยมันคืออะไร รู้ไหมครับว่าบัฟเฟตต์เริ่มปั้นลูกบอลหิมะของเขาเร็วขนาดไหน ตอนอายุแค่ หก ขวบเขาเริ่มธุรกิจแรกด้วยการเดินขายหมากฝรั่งตามบ้านแล้วนะครับ พออายุยังไม่ถึง สิบแปด ก็มีธุรกิจของตัวเองที่ประสบความสำเร็จตั้งหลายอย่าง พอเข้ามหาวิทยาลัยก็ได้เจอกับเบนจามินเกรแฮมที่กลายมาเป็นอาจารย์คนสำคัญของเขา แล้วพออายุ ยี่สิบหก ก็เปิดบริษัทลงทุนของตัวเองเลย คือเขาเริ่มสะสมหิมะตั้งแต่ยังเด็กจริง ๆ ครับ แก่นที่แข็งแกร่งที่สุดของลูกบอลหิมะก้อนนี้มาจากคุณพ่อของเขาโฮเวิร์ด บัฟเฟตต์ที่ปลูกฝังหลักการสำคัญ สาม ข้อ หนึ่ง. ความซื่อสัตย์สำคัญที่สุด สอง. ต้องขยันและมีวินัยในการทำงาน และข้อ สาม คือต้องคิดด้วยตัวเอง อย่าไหลไปตามกระแส คุณค่า สาม ข้อนี้แหละครับ ที่กลายเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางชีวิตของเขามาตลอด นอกจากคุณพ่อแล้วก็ยังมีอีกคนหนึ่งที่มีอิทธิพลมาก ๆ ในการปั้นหิมะเปียกก้อนนี้ นั่นก็คือเบนจามิน เกรแฮม อาจารย์ของเขาเอง บัฟเฟตต์เคยบอกว่า ก่อนเจอเกรแฮมผมก็เหมือนคนตาบอดที่คลำทางไปเรื่อยในความมืด เขาคือคนที่เปิดประตูสู่โลกแห่งการลงทุนอย่างมีเหตุผลให้กับผม แล้วแกรแฮมสอนอะไรนั่นล่ะครับ หลักๆ เลยก็คือ หนึ่ง. ให้มองหามูลค่าที่แท้จริงของธุรกิจ ไม่ใช่ไปตื่นเต้นกับราคาหุ้นที่ขึ้นขึ้นลงลง สอง. ต้องมีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยเสมอ พูดง่ายๆ คือ ซื้อของในราคาที่ถูกกว่ามูลค่าจริง ๆ ของมันเยอะๆ สาม. คอยมองหาของดีราคาถูก คือธุรกิจที่คนอื่นมองข้าม แต่จริง ๆ แล้วมันสุดยอดมาก และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากคือ ต้องอดทนและถือมันไปยาวๆ หลักการทั้งหมดนี้แหละครับ ที่กลายเป็นหิมะชั้นดีที่บัฟเฟตต์ใช้ปั้นความมั่งคั่งของเขา โอเคครับ ตอนนี้เรามีหิมะเปียกที่คุณภาพดีสุดๆ อยู่ในมือแล้ว ถึงเวลาเอาไปกลิ้งบนเนินเขาที่ยาวสุดลูกหูลูกตากันแล้วล่ะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าบัฟเฟตต์เปลี่ยนหลักการเหล่านี้ ให้กลายเป็นเครื่องจักรผลิตความมั่งคั่งที่ไม่มีวันหยุดได้ยังไง และนี่คือจุดที่บัฟเฟตต์ยกระดับเกมขึ้นไปอีกขั้นเลยครับ คือแนวทางของอาจารย์ของเขาเกรแฮมจะเน้นที่การซื้อบริษัทที่พอใช้ได้ในราคาที่ถูกสุดๆ แต่บัฟเฟตต์ปรับกลยุทธ์นี้ใหม่เป็นซื้อบริษัทที่ยอดเยี่ยมในราคาที่สมเหตุสมผล แค่เปลี่ยนมุมมองนิดเดียวแต่มันเปลี่ยนทุกอย่างเลยครับ เพราะมันคือการหันไปโฟกัสที่คุณภาพของธุรกิจเพื่อการเติบโตในระยะยาว แล้วบริษัทที่ยอดเยี่ยมในแบบของบัฟเฟตต์หน้าตาเป็นยังไง ข้อแรกเลยคือต้องมีคูเมือง หรือความได้เปรียบที่คู่แข่งเข้ามาสู้ด้วยยากมากๆ นึกภาพปราสาทที่มีคูน้ำล้อมรอบสิครับศัตรูบุกยากใช่ไหมล่ะครับ สอง คือธุรกิจต้องเข้าใจง่าย ไม่ซับซ้อน สาม. บริหารด้วยคนเก่งและซื่อสัตย์ และ สี่ ต้องมีโอกาสเติบโตไปได้อีกไกลในอนาคต แล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไงนะเหรอครับ โอ้โห ดูนี่สิครับ คือมันน่าทึ่งมากจริง กราฟแท่งนี้เทียบให้เห็นจะๆเลยว่า ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย บริษัทของบัฟเฟตต์หรือ Berkshire Hathaway ให้ผลตอบแทนทบต้นเฉลี่ยปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ย้ำว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกปี เทียบกับตลาดหุ้นโดยรวมอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่ทำได้แค่ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์เห็นความต่างไหมครับ นี่แหละครับคือภาพที่ชัดที่สุดของคำว่า พลังแห่งการทบต้นของจริง ทีนี้พอเรารู้วิธีการทางการเงินของเขาแล้ว เรามาดูเรื่องของแนวคิดกันบ้างดีกว่าครับ อะไรคือเข็มทิศที่คอยนำทางลูกบอลหิมะก้อนนี้มาตลอดคำตอบก็คือ สิ่งที่บัฟเฟตต์เรียกว่า มาตรวัดภายในครับ บัฟเฟตต์เคยตั้งคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยนะครับ เขาถามว่า อยากเป็นนักรักที่เก่งที่สุดในโลก แต่ให้ทุกคนมองว่าเป็นคนที่แย่ที่สุด หรืออยากจะเป็นนักรักที่แย่ที่สุดในโลก แต่ให้ทุกคนยกย่องว่าเป็นคนที่เก่งที่สุดคำถามนี้แหละครับ ที่จะพาเราไปสู่แก่นของเรื่องมาตรวัดภายในกับภายนอก ความแตกต่างมันชัดเจนมากครับ มาตรวัดภายนอกก็คือการใช้ชีวิตเพื่อให้คนอื่นชื่นชม ความสำเร็จของเราขึ้นอยู่กับว่าคนอื่นจะมองยังไง แต่มาตรวัดภายในคือการใช้ชีวิตตามมาตรฐานและคุณค่าของเราเอง มีแค่เราคนเดียวเท่านั้นที่จะบอกได้ว่าเราสำเร็จหรือไม่ และแน่นอนครับว่าบัฟเฟตต์เลือกใช้ชีวิตตามมาตรวัดภายในมาโดยตลอด แนวคิดนี้มันยิ่งทรงพลังขึ้นไปอีก เมื่อเราได้ยินเขาพูดว่า ชื่อเสียงน่ะใช้เวลาสร้างทั้งชีวิต แต่ใช้เวลาแค่ ห้า นาทีก็ทำลายมันได้แล้ว นี่คือเหตุผลเลยครับว่าทำไมการยึดมั่นในคุณค่าของตัวเอง หรือมาตรวัดภายในเนี่ยมันถึงสำคัญกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เอาละครับ เดินทางมาถึงช่วงท้ายกันแล้ว เรามาสรุปบทเรียนสำคัญสำคัญจากปรัชญาลูกบอลหิมะของบัฟเฟตต์กันดีกว่าครับ ซึ่งบทเรียนเหล่านี้มีไว้สำหรับเนินเขาที่ยาวไกลในชีวิตของพวกเราทุกคนเลย บทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้มีอะไรบ้าง หนึ่ง. เริ่มให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะพลังของทบต้นมันต้องการเวลา สอง. คิดอย่างเป็นอิสระ จงกลัวในตอนที่คนอื่นกำลังโลภ และจงโลภในตอนที่คนอื่นกำลังกลัว สาม. มองเกมยาวๆครับ เพราะเวลาคือเพื่อนที่ดีที่สุดของธุรกิจที่ยอดเยี่ยม สี่. ลงทุนกับตัวเองให้เยอะๆ เพราะความรู้ก็ทบต้นได้ไม่ต่างจากเงินเลย และข้อสุดท้าย ใช้ชีวิตด้วยมาตรวัดภายในของตัวเอง และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ทุกคนได้กลับไปคิดกันก็คือ แล้วในมาตรวัดภายในของแต่ละคน มีอะไรอยู่บนนั้นบ้างครับ